คืนนี้คุณฐปณีย์ เอียดศรีชัยผู้สื่อข่าวของเรายังคงตามต่อเรื่องไอทีวีเริ่มตั้งแต่เข้าไปพิสูจน์ที่ตั้งของสำนักงานไล่เรียงไทม์ไลน์ตั้งแต่ก่อนมีการร้องเรียนกกต.เรื่องการถือหุ้นไอทีวีของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลก่อนที่เมื่อวานจะเปิดตัวคนที่โพสต์ข้อมูลหุ้นไอทีวีกับหัวหน้าพรรคการเมืองก่อนที่นายเรืองไกรลีกิจวัฒนะจะนำเรื่องไปร้องเรียนและมาถึงวันนี้คือหลักฐานสำคัญซึ่งข่าว 3มิติจะเปิดเผยเป็นที่แรกนะคะนั่นก็คือคลิปการประชุมผู้ถือหุ้นไอทีวีซึ่งข่าว 3มิติได้รับข้อมูลจากหนึ่งในผู้ถือหุ้นไอทีวีที่เข้าร่วมการประชุมสามัญประจำปีเมื่อวันที่ 26 เมษายนที่ผ่านมาให้ตรวจสอบว่าบันทึกการประชุมที่มีการเผยแพร่เป็นเอกสารนั้นไม่ตรงกับการประชุมที่มีการถ่ายทอดผ่านอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งมีการบันทึกเป็นคลิปวิดีโอไว้โดยเฉพาะช่วงคำถามที่ว่าไอทีวียังดำเนินกิจการสื่อหรือไม่จึงอยากให้ตั้งคำถามไปยังทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเนื่องจากเป็นห่วงว่าจะส่งผลกระทบต่ออนาคตของไอทีวีที่อาจจะกลับมาดำเนินกิจการต่อไปหลังจากศาลปกครองสูงสุดมีคำพิพากษากรณีสปน.ยกเลิกสัมปทานสถานีโทรทัศน์ไอทีวีติดตามจากรายงานคุณฐปณีย์ เอียดศรีชัยค่ะ
อย่างไรก็ตามเนี่ยในเดือนธันวาคมนะครับสิ้นปีนี้นะครับบริษัทก็จะเปิดให้ผู้ถือหุ้นเสนอวาระล่วงหน้าสำหรับการประชุมผู้ถือหุ้นประจำปีถัดไปนะครับโดยผู้ถือหุ้นสามารถอ่านคำแนะนำและวิธีการเสนอวาระในเว็บไซต์ของบริษัท www.itv.co.th ได้หรือติดต่อสอบถามเข้ามาที่ฝ่ายเลขานุการของบริษัทได้นะครับไม่ทราบว่าผู้ถือหุ้นมีข้อซักถามอื่นๆอีกหรือเปล่าครับมีคำถามจากคุณภานุวัฒน์ขวัญยืนมาด้วยตนเองนะครับ มีการดำเนินกิจการเกี่ยวกับสื่อหรือทีวีไหมครับตอนนี้บริษัทยังไม่ได้มีการดำเนินการใดๆนะครับก็รอผลคดีความให้สิ้นสุดก่อนนะครับจากคุณวิรัต ข้องประกิจนะครับ หากคดีความต่างๆจบสิ้นเรียบร้อย บริษัทจะมีปันผลไหม บริษัทจะมีแผนการดำเนินงานธุรกิจต่อไปจะเข้า ตลาดหลักทรัพย์อีกหรือเปล่าบริษัทมีแผนจะชำระบัญชีหรือกิจการคืนเงินแก่ผู้ถือหุ้นหรือไม่ขอเรียนอย่างนี้นะครับผมว่าผลของคดีเป็นจุดสำคัญที่สุดนะครับของบริษัทถ้าผลคดียังไม่ได้ออกมาเนี่ยมันเป็นไปได้ยากมากที่เราจะดำเนินการใดๆกับ ไอทีวี ณ ขณะนี้นะครับอย่างในอดีตที่ผ่านมาเราก็ได้มีการให้ ว่าจ้างที่ปรึกษาทางการเงินมาดู option ต่างๆทางเลือกต่างๆนะครับก็ยังไม่ได้มีทางเลือกใดๆที่เหมาะสมนะครับณขณะนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ต้องรอผลของคดีถ้าผลคดีสิ้นสุดลงแล้วเนี่ย ทางบริษัทก็จะพิจารณาทางเลือกที่เหมาะสม ให้กับทางผู้ถือหุ้นต่อไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพิจารณา จะจ่ายเงินปันผลอย่างไร จะดำเนินธุรกิจต่อไปหรือไม่อย่างไรหรือจะชำระบัญชีหรืออะไรยังไงทางเราจะ พิจารณาทางเลือกที่มีอยู่ทั้งหมดแล้วก็เลือกทางเลือกที่เหมาะสมให้กับผู้ถือหุ้นต่อไปนะครับ
ข่าว 3มิติได้รับวิดีโอนี้เพื่อให้ตรวจสอบค่ะว่าคำตอบในที่ประชุมอิเล็กทรอนิกส์กับคำตอบในรายงานบันทึกการประชุมที่เป็นเอกสารนั้นไม่ตรงกันจึงขอให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ค่ะ
ว่า เมื่อที่ประชุมพิจารณา
จากบันทึกการประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปี 2566 ของบริษัท ไอทีวี จำกัดมหาชน วันที่ 26 เมษายน 2566 ในวาระที่ 9 ที่นายภาณุวัฒน์ ขวัญยืน ผู้ถือหุ้นได้สอบถามว่าบริษัท ไอทีวี มีการดำเนินการเกี่ยวกับสื่อหรือไม่ และทางนายคิม ศรีฤทธิ์วีชัย ประธานในที่ประชุมตอบว่า ปัจจุบันบริษัทยังดำเนินกิจการอยู่ตามวัตถุประสงค์ของบริษัท และมีการส่งงบการเงินและยื่นแบบภาษีเงินได้นิติบุคคลตามปกติ ซึ่งมีการเผยแพร่ในเว็บไซต์อย่างเปิดเผย และข่าว 3 มิติได้มีการรายงานข่าวไปก่อนหน้านี้ จนทำให้ได้รับข้อมูลจากหนึ่งในผู้ถือหุ้น ไอทีวี ที่เข้าร่วมการประชุมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ ว่าไม่ตรงกับที่มีการชี้แจงในที่ประชุม ซึ่งมีการบันทึกเป็นคลิปวิดีโอไว้ จึงขอให้ข่าว 3 มิตินำเสนอ เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริง
มีคำถามจากคุณภานุวัฒน์ขวัญยืนมาด้วยตนเองนะครับ มีการดำเนินกิจการเกี่ยวกับสื่อหรือทีวีไหมครับตอนนี้บริษัทยังไม่ได้มีการดำเนินการใดๆนะครับก็รอผลคดีความให้สิ้นสุดก่อนนะครับ
จากคำตอบที่แตกต่างกันระหว่างบันทึกการประชุมในเอกสารกับวิดีโอทำให้ผู้ถือหุ้นเป็นห่วงว่าจะถูกนำไปใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองที่กำลังมีการพิจารณาคดีการถือหุ้นไอทีวีของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกลจึงขอให้ข่าว 3 มิติตั้งคำถามและตรวจสอบด้วยว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรโดยเฉพาะคำถามว่าไอทีวีมีการดำเนินกิจการเกี่ยวกับสื่อหรือทีวีหรือไม่นั้น ซึ่งจากคำตอบของประธานในที่ประชุมตามวิดีโอระบุว่าตอนนี้บริษัทยังไม่มีการดำเนินการใดๆรอผลคดีความให้สิ้นสุดแต่ในบันทึกข้อความระบุว่าปัจจุบันบริษัทยังดำเนินกิจการอยู่ตามวัตถุประสงค์ของบริษัทและมีการส่งงบการเงินและยื่นแบบภาษีเงินได้นิติบุคคลตามปกตินั้นข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรกันแน่ ประกอบกับข้อมูลในเว็บไซต์ InTouch Company ล่าสุดระบุว่าบริษัท ไอทีวี ประกอบธุรกิจรับจ้างโฆษณาประชาสัมพันธ์ทุกชนิดทุกประเภทให้บริการทั่วไปตามวัตถุประสงค์และข้อบังคับของบริษัทซึ่งจากข้อมูลก่อนวันที่ 2 พฤษภาคม 2566 ที่ระบุว่าบริษัท ไอทีวี เคยดำเนินธุรกิจด้านสถานีวิทยุโทรทัศน์ระบบ UHF ภายใต้ชื่อสถานีโทรทัศน์ ไอทีวี จนกระทั่งวันที่ 7 มีนาคม 2550 สปน.ได้บอกเลิกสัญญาอนุญาตให้ดำเนินการของ ไอทีวี โดยให้มีผลบังคับทันที ปัจจุบันการบอกเลิกสัญญาเข้าร่วมงานของสปน.ยังเป็นประเด็นข้อพิพาทที่อยู่ระหว่างการดำเนินกระบวนการพิจารณาของคณะอนุญาโตตุลาการในสถาบันอนุญาโตตุลาการ แหล่งข่าวผู้ถือหุ้นไอทีวียอมรับกับข่าว3มิติว่าการตั้งคำถามแบบนี้ก็เพื่อความโปร่งใส เพราะการดำเนินกิจการสื่อหรือไม่ของไอทีวีเป็นคำตอบสำคัญต่อการพิจารณาคดีหุ้นไอทีวีที่จะส่งผลกระทบทางการเมือง ประกอบกับมีการตั้งข้อสงสัยกรณีการฟื้นคืนชีพสื่อของไอทีวีที่มีการดำเนินการก่อนจะมีคำพิพากษาศาลปกครองมีข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร สำหรับคดีข้อพิพาทระหว่างบริษัทไอทีวีกับสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีสปน.มีการรายงานในที่ประชุมผู้ถือหุ้นด้วยว่าตั้งแต่ปี 2550 ที่สปน.ยกเลิกสัญญาได้นำเรื่องเข้าสู่สถาบันอนุญาโตตุลาการมีคำชี้ขาดในวันที่ 14 มกราคม 2550 ระบุว่าสปน.บอกเลิกสัญญาไอทีวีโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายให้สปน.ชำระค่าเสียหายให้บริษัทไอทีวีเป็นเงินกว่า 2,890 ล้านบาทโดยบริษัทต้องชำระหนี้ให้สปน.เป็นเงินกว่า 2,890 ล้านบาทด้วยซึ่งสามารถนำมาหักลบกลบหนี้กันได้ดังนั้นไอทีวีและสปน.ต่างไม่มีหนี้ที่จะต้องชำระให้กันและกันแต่สปน.ไม่เห็นพ้องด้วยจึงยื่นฟ้องขอเพิกถอนคำชี้ขาดต่อศาลปกครองกลางในวันที่ 29 เมษายน 2559 ซึ่งมีการต่อสู้คดีกันเกือบ 3 ปีจนในวันที่ 17 ธันวาคม 2563 ศาลปกครองกลางพิพากษายกคำร้องของสปน.โดยวินิจฉัยว่าคดีไม่มีเหตุตามกฎหมายที่จะให้ศาลเพิกถอนคำชี้ขาดได้ และในวันที่ 15 มกราคม 2564 สปน.ได้ยื่นอุทธรณ์ต่อศาลปกครองสูงสุดและทางบริษัทไอทีวีได้ยื่นคำแก้อุทธรณ์ไปตั้งแต่วันที่ 17 มิถุนายน 2564 จนถึงขณะนี้คดียังอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลปกครองสูงสุดมาเป็นเวลา 2 ปีแล้วซึ่งแหล่งข่าวผู้ถือหุ้นย้ำด้วยว่าการตั้งคำถามทั้งหมดก็เพื่อไม่ให้การต่อสู้คดีไอทีวีกว่า 16 ปีที่ผ่านมาต้องสูญเปล่า ฐปณีย์ เอศรีชัยข่าว3มิติรายงาน